สวัสดีครับน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่อยากหาเงินรายได้เสริม หรือว่าเงินแบบง่ายๆนะครับแค่กดๆก็ได้เงินนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ฟังคลิปนี้นะครับ ก็ ผมนะมีวิธีการถอนเงินแบบ อันง่ายรวดเร็วนะครับแต่ว่าน้องๆอาจจะ ทำยากหน่อยนะครับเพราะว่าเราถ้าเราเพิ่งเล่นใหม่ๆเราอาจจะไม่มีลูกทีมนะฮะ คือว่าในการถอนเงินของเกมซอฟต์แวร์นะเราต้องมีคู่ไปถอนนะฮะแต่ว่าคู่ของผมเนี่ย อ่าจะไม่ให้แบบหาคนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ผมจะให้แบบ ช่วงแรกนะครับผมจะให้ถอนแบบง่ายดาย ถอนคนเดียวก็ได้นะครับถอนคนเดียวก็ได้ นะครับแต่ พักไปอีกช่วงหนึ่งนะครับผมจะให้ถอนสองคนนะสองคนแต่ว่าคนเก่าก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับง่ายๆครับเรานะสามารถที่จะเล่นแบบนี้นะครับแต่ว่าโดยเฉพาะผมคนเดียวนะครับผม โดยเฉพาะพี่นะพี่รับแบบนี้นะครับแต่ว่าคนอื่นอาจจะรับแบบ สองคนไม่ซ้ำกันนะครับอาจจะยากไปนิดนึงนะครับแต่ว่าของพี่เนี่ยไม่ยากเลยนะครับไม่ยากอันนี้ใครๆก็ทำได้แน่นอน นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ถ้าใครนะครับอยากเป็นตัวแทนนำเสนอนะครับก็สามารถที่จะ เข้ามาติดต่องานได้นะครับใน ไลน์ นะครับก็ งานออนไลน์งานอะไรนะครับเข้ามาติดต่อกันได้นะครับส่วนถ้าใครอยากเล่นนะครับทักไปในเพจเลยนะครับมีผู้ มีพนักงานนะฮะคอยตอบอยู่นะครับแต่ว่า อ่า จะมีคน ตอบน้อยนะครับเพราะว่า คนที่ทักมานะมันเยอะมากนะครับอาจจะตอบไม่ทันด้วยนะครับก็เพิ่ง อ่าอย่าเพิ่งเสียใจนะครับ โอเค ส่วนวิธีการถอนเงินแบบ ทั่วไปนะครับเราสามารถที่จะถอนเงินแบบ หนึ่งพัน เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญหรือว่า ห้าพัน เหรียญหรือว่า หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ หมายถึงเหรียญในเกมนะครับ ก็สามารถที่จะถอนได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่า ตอนนี้นะครับมันมีโควิดช่วงนี้ช่วงระบาดนะฮะช่วงระบาดเลยนะครับ เราก็มีโปรโมชั่นให้จัดนะฮะ เราเนี่ยสามารถถอนเงินนะฮะถอนเงินได้เยอะกว่าเก่านะครับ อ่าสนใจหรือเปล่านะครับเราสามารถที่จะถอนเงินได้เยอะกว่าเก่าแล้วนะครับแต่ว่า ค่าสมัครนะครับค่าสมัคร จะเพิ่มนะฮะจะเพิ่ม หรือว่าทุกคนจะเอาเหมือนเดิมก็ได้นะครับแต่ว่าการถอนเงินอาจจะลดนะฮะ เอ้ยไม่ได้ลดดิมันอยู่ที่เก่านะครับแต่ว่า ถ้าใครนะเพิ่มนะฮะเพิ่มค่าสมัครนะฮะ เวลาเราถอนนะเราจะ สามารถที่จะถอนได้เยอะนะครับ ก็ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นแบบ วี ไอ พี นะครับ ถ้าใครอยากเป็น วี ไอ พี ก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับ แต่ว่าค่าสมัครมันอาจจะเยอะไปนิดนึง ไม่มากนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ ไม่เยอะเลยนะครับ ถ้าเราเล่นเราขยันเล่นนะฮะเราก็ได้เงินได้ทุนได้กำไรนะครับ มันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า และก็คลิปหน้านะฮะผมจะให้ทุกคนนะมาเล่นเกมที่ทายคำถามนะฮะ ถ้าใครนะครับทายได้นะครับ รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อันนี้น่าจะง่ายกว่านะครับในการหาเงินนะครับ แค่ทายคำถามก็ได้รับเงินไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับ โอเค